สมมุติว่าแขนของเราเป็นกิ่งไม้ข้างบน สมมุติว่าแขนของเราเป็นกิ่งไม้ข้างบน มันจะมี เชือกสองเส้นอยู่นะครับ เส้นที่อยู่ข้างในลำตัวแล้วสมมุติว่าเป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะครับ เอาพาดลงไป จับห่วงไว้ก่อนจับห่วงไว้ก่อนปล่อยเลยสองเส้นนี้ปล่อยเลย เอามือสอดเข้าไปในห่วงแล้วดึงเส้นที่สองคือเส้นที่อยู่ใกล้ห่วงที่สุดนี่ออกมา ดึงลอดห่วงมานะครับ ดึงให้ตึงสักหน่อย จัดเชือกเข้าไป ทันไหมทันไหม ต่อไปดึงเส้นที่หนึ่งดึงเส้นที่หนึ่งลอดห่วงเหมือนเดิม
เออใจเย็นๆให้ก่อนให้ก่อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใจเย็น
เสร็จแล้วเสร็จแล้วดึงให้แน่นนะครับดึงให้แน่น เสร็จแล้ว เวลาเราลงมาถึงพื้นนะครับ เวลาลงมาถึงพื้นแล้ว เราก็จะดึงเชือกอีกเส้นหนึ่งมันก็จะหลุด โดยที่เราไม่ต้องปีนขึ้นไปข้างบน
อ๋อนี่ได้แล้ว
ได้ไหมได้ไหม เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
แล้วก็ดึงอันนี้แล้วมันก็สิออกอ๋อ
คล้ องเข้าไปคล้องที่แขนเรา กำหนดไว้ของเราเองเลยเส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง เอามือลอดห่วงลอดไปห่วงมาจับเส้นที่สอง ขยับปมให้มันชิดเข้าไปหน่อย มันจะมีห่วงอีกใช่ไหม เอามือลอดจากห่วงนี้ดึงเส้นที่หนึ่งมา ดึงให้แน่น เพื่อการพลาดเอาอีกสักรอบก็ได้ เอาเส้นที่เราดึงเมื่อกี้เนี่ย ลอดเข้ามาในห่วง ดึง มันก็จะแน่นขึ้นนะครับมั่นใจขึ้น
อะไรนะครับใช่แบบนี้แล้วก็อะไรครับ
ดึงครับ ดึงเส้นอีกเส้นหนึ่ง
เออ
มันก็จะแน่นเราเวลาเราจะโรยลงมาที่ข้างล่างหรือจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้แล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่กรณี กูว่า กูลองทำดูสองหมู่แล้วสองกลุ่มแล้วทำบนอากาศเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเข้ามาดูเลยนะครับมาตรงนี้เลย มาดูกับพื้นทำพร้อมกับครูเลยก็ได้นั่งลงครับ ทำเป็นห่วงทำเป็นห่วง ข้างซ้าย ครับ
ครับใช่นะครับ
ครับเหมือนหรือยังเหมือนหรือยัง
ครับ
ข้างขวาเหมือนกับเราจะทำเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะ มันจะเป็นสองห่วงแบบนี้ ฝั่งซ้ายมันจะอยู่ข้างบน ฝั่งขวาอยู่ข้างล่าง เอาเข้าใกล้ๆกัน เอาเข้ามาใกล้ๆกัน เสร็จแล้ว เอาทางขวา ทับ ทางซ้ายเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ ทางขวามาทับ ทับไว้ก่อนวางไว้ ทีนี้ ดึงเส้นที่สองนี่ จับลอดลงมาข้างล่างนะครับ ส่วนเส้นที่ทางขวาเส้นที่สองทางขวานี่ ดึงขึ้นข้างบนนะครับ ดึงขึ้นข้างบน
จังสี่บ่ครับ
ครับครับดึงเลยครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
ยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้ยเนาะเดี๋ยว
เอามีต่อมีต่อ เมื่อได้ห่วงนี้แล้ว
บ้าเนาะ
ได้ห่วงนี้แล้ว มันอยู่
เดียวกัน
เชือกมันสอดอยู่ลงข้างล่างใช่ไหมแล้วก็ พับลงอีกรอบหนึ่ง ครับ
นะครับเฮ็ดแล้วสิเรา
เอาอยู่ข้างล่าง เอาปลายเชือกอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับเฮ็ดแล้วครับ
เสร็จแล้วเอาห่วงนี้ ลอดจากข้างล่างขึ้นมา แล้วก็ดึง อันนี้มันอยู่ข้างบนแล้วก็เอาเชือกอยู่ข้างบน เสร็จแล้วก็เอาห่วงสอดเข้าไป
ใครเฮ็ดเป็นไปสอนต่ออยู่โรงเรียนได้ จังเลยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเงื่อนเก้าอี้
เฮ็ดเป็นกับ
ความ ใหญ่ของวงนี้ก็เท่าให้สามารถสวมเข้าไปในขาทั้งสองข้างเราได้ อีกข้างหนึ่งมันก็จะสวมตรงรัดตรงรักแร้ของเรานี่ นะครับ สวมตรงนี้เราก็จะดึงตรงนี้ขึ้นมาหิ้วขึ้นมานะครับ ไม่หลุดนะครับไม่หลุดโอเค คืน จบฐานนี้ ไปฝึกครับไปฝึกต่อไปเรียน